พี่น้องครับเราควรจะแคร์ความถูกต้องของคำสอนในคริสตจักรมากน้อยแค่ไหน
cgn Thai.
ยินดีต้อนรับสู่รายการ Living Life ผมนที ตันจันทร์พงศ์จะนำเราศึกษาพระธรรมวิวรณ์ บทที่สองข้อหนึ่งถึงข้อสิบเอ็ด
วิวรณ์บทที่สอง ข้อหนึ่งถึงสิบเอ็ด
จงเขียนถึงทูตสวรรค์ของคริสตจักรที่เมืองเอเฟซัสว่า พระองค์ผู้ทรงถือดาวทั้งเจ็ดไว้ในพระหัตถ์ขวา และทรงดำเนินอยู่ท่ามกลางคันประทีปทองคำทั้งเจ็ดนั้น ตรัสดังนี้ว่า เรารู้จักความประพฤติของเจ้า รู้เรื่องการตรากตรำและความทรหดอดทนของเจ้า และรู้ว่าเจ้าไม่ยอมทนต่อพวกคนชั่ว เจ้าทดสอบพวกที่อ้างตัวว่าเป็นอัครทูต แต่ไม่ได้เป็น และเจ้าก็พบว่าพวกเขาโกหก เรารู้ว่าพวกเจ้ามีความทรหดอดทน และยอมทนเพราะนามของเรา และไม่ได้อ่อนระอา แต่เรามีข้อที่จะต่อว่าเจ้าบ้าง คือว่าเจ้าละทิ้งความรักครั้งแรกของเจ้า เพราะฉะนั้นจงระลึกถึงสภาพเดิมที่เจ้าตกลงมาแล้วนั้น จงกลับใจใหม่ และทำตามที่ประพฤติในตอนแรก มิฉะนั้นเราจะมาหาเจ้า และจะย้ายคันประทีปของเจ้าออกจากที่ของมัน นอกจากว่าเจ้าจะกลับใจใหม่ แต่ว่าเจ้ายังมีข้อดีอยู่ คือว่าเจ้าเกลียดชังความประพฤติของพวกนิโคเลา ที่เราเองก็เกลียดชัง ใครมีหูก็ให้ฟังข้อความที่พระวิญญาณตรัสกับคริสตจักรทั้งหลาย คนที่ชนะ เราจะให้เขากินผลจากต้นไม้ที่ให้ชีวิต ที่อยู่ในเมืองบรมสุขเกษมของพระเจ้า จงเขียนถึงทูตสวรรค์ของคริสตจักรที่เมืองสเมอร์นาว่า พระองค์ผู้ทรงเป็นเบื้องต้นและเบื้องปลาย ผู้ซึ่งสิ้นพระชนม์แล้ว และกลับมีชีวิตอีก ตรัสดังนี้ว่า เรารู้เรื่องความยากลำบากและยากจนของเจ้า แต่ว่าเจ้าก็มั่งมี และรู้เรื่องการกล่าวร้ายของพวกที่อ้างตัวว่าเป็นยิว และไม่ได้เป็น แต่เป็นธรรมศาลาของซาตาน อย่ากลัวการทนทุกข์ที่เจ้าจะได้รับนั้น นี่แน่ มารจะขังพวกเจ้าบางคนไว้ในคุก เพื่อทดลองพวกเจ้า และเจ้าทั้งหลายจะได้รับความยากลำบากถึงสิบวัน แต่เจ้าจงซื่อสัตย์จบจนวันตาย และเราจะมอบมงกุฎแห่งชีวิตให้แก่เจ้า ใครมีหูก็ให้ฟังข้อความที่พระวิญญาณตรัสกับคริสตจักรทั้งหลาย คนที่ชนะจะไม่ได้รับอันตรายจากความตายครั้งที่สองเลย
พี่น้องครับสองวันที่ผ่านมาเนี่ย เราได้เสนอนะครับว่าพระเจ้าต้องการให้คริสตจักรทั้งเจ็ดเนี่ยไม่ประนีประนอมความเชื่อ โดยการมองไปที่พระเยซูคริสต์ เพื่อปรับทัศนคติของพวกเขาให้ยืนหยัด เดินในทางพระเจ้าต่อไป ปัญหาของคริสตจักรทั้งเจ็ดเนี่ยเกี่ยวข้องกับการต่อสู้กับความชั่วร้ายที่แตกต่างกันไปนะครับ บางคริสตจักรเนี่ยเจอการต่อต้านจากสมาคมอาชีพ บางคริสตจักรต่อต้านจากชุมชนคนยิว บางคริสตจักรต่อต้านจากอาณาจักรโรมเอง บางคริสตจักรต้องเผชิญหน้ากับคำสอนที่ผิดเพี้ยน หรือเผชิญหน้ากับ การทำผิดศีลธรรมต่างๆนานา แต่ในทุกกรณีครับพี่น้องคริสตจักรกำลังเผชิญกับแรงกดดันจากสังคมภายนอก หรือปัญหาภายในของคริสตจักรเอง เพราะฉะนั้นแรงกดดันที่อาจทำให้คริสตจักรเนี่ยเลือกความสะดวกสบาย ความเจริญรุ่งเรือง หรือความปลอดภัยแทนที่จะเลือกความลำบากที่อาจจะมากับการดำเนินชีวิตในทางของพระเจ้า พี่น้องครับในการต่อสู้นี้เนี่ย คนของพระเจ้าต้องโฟกัสครับไปที่พระเยซูคริสต์ และไม่ประนีประนอมกับความเชื่อในพระองค์พี่น้องครับเราจะมองเห็นนะครับว่า จดหมายทั้งเจ็ดเนี่ยมักจะเริ่มต้นด้วยพระลักษณะบางอย่างของพระเยซู แล้วบอกว่าพระองค์เนี่ยรู้จักคริสตจักรนี้ดี พระเยซูรู้ว่าอะไรในคริสตจักรนี้เนี่ยเป็นข้อดี ที่น่าชมเชยและรู้ว่าอะไรเป็นข้อเสียที่ต้องติเตียน และทุกฉบับครับ จะลงท้ายด้วยคำสัญญาต่อผู้พิชิตที่เชื่อมโยงไปกับแผ่นดินสวรรค์ที่พระเยซูจะนำมาเมื่อพระองค์เสด็จกลับมาที่พูดถึงในวิวรณ์บทที่ ยี่สิบเอ็ด แล้วก็ ยี่สิบสอง พี่น้องครับพระธรรมของเราในวันนี้พูดถึงสองคริสตจักรครับคริสตจักรเอเฟซัสกับคริสตจักรสเมอร์นา แต่ต้องขอโทษจริงๆครับเรามีเวลาศึกษาแค่คริสตจักรเอเฟซัสเท่านั้นในจดหมายถึงคริสตจักรเอเฟซัสเนี่ยพระเยซูทรงถือดาวทั้งเจ็ดไว้ในมือขวาแล้วเดินอยู่ท่ามกลางคันประทีปทั้งเจ็ด นั่นก็คือพระเยซูเนี่ยมีสิทธิอำนาจครับเหนือคริสตจักรของพระองค์ พระเยซูชมคริสตจักรเอเฟซัสนะครับว่าเขาเนี่ยดีที่เขาต่อต้านคำสอนที่ผิดและเขาอดทนบากบั่นเพื่อความเชื่อที่ถูกต้อง เป็นสิ่งที่ดี แต่พระเยซูก็ติเตียนคริสตจักรว่าพวกเขาเนี่ยทิ้งความรักดั้งเดิม อะไรเหรอครับ พระองค์ต้องการให้พวกเขาเนี่ยกลับใจใหม่ และทำในสิ่งที่เคยทำครับ นั่นก็คือกลับสู่ความรักดั้งเดิม และขู่ว่านะครับถ้าเขาไม่กลับใจพระเยซูจะระงับความเป็นคริสตจักรเลย พี่น้องครับผมจำได้นะครับเมื่อผมมารู้จักพระเจ้าใหม่ๆนะครับ ผมเริ่มเข้าใจว่าพระเยซูมาตายบนไม้กางเขนเพื่อผมเนี่ย ผมร้องไห้เลยครับวันนั้น จำได้ เพราะรู้สึกซาบซึ้งในพระคุณความรักที่พระองค์ทรงมีต่อคนอย่างผมนะ ผมจำได้ความรู้สึกนั้นนะครับจนถึงวันนี้รู้สึกได้ เพราะตอนนั้นเนี่ยผมตระหนักอย่างชัดเจนครับว่าผมเป็นคนบาป ที่ไม่สามารถช่วยตัวเองให้รอดได้ แต่พอผมมาเป็นคริสเตียนได้สักพักหนึ่ง ผมเริ่มอ่านพระคัมภีร์เองเป็น เริ่มอธิษฐานเองเป็น เริ่มไต่เต้าขึ้นมาเป็นผู้นำของกลุ่มคริสเตียนในมหาวิทยาลัย เริ่มที่จะออกไปประกาศข่าวประเสริฐเป็นผู้นำในการออกไปประกาศข่าวประเสริฐ เริ่มที่ได้มาเป็นมัคคนายกของคริสตจักร แล้วก็ได้ไปเรียนแล้วก็จบพระคัมภีร์ มา ผมกลายเป็นคนที่มีอาการคล้ายๆกับผู้เชื่อ ในคริสตจักรเอเฟซัสครับ ผมกลายเป็นตำรวจศาสนศาสตร์ไป ที่เน้นการตรวจสอบและจับความผิดของความเชื่อของคนอื่น พี่น้องครับผมลืมความรักดั้งเดิมที่ว่าผมเป็นคนบาปที่ไม่สามารถช่วยตัวเองให้รอดได้และยังต้องพึ่งพระคุณของพระเยซูคริสต์เจ้าทุกวัน แน่นอนครับการต่อต้านคำสอนผิดเพี้ยนเป็นสิ่งที่บรรพบุรุษของเราทำมาตลอด และเป็นสิ่งที่เรายังต้องทำต่อไป เป็นสิ่งที่พระเยซูชมเชยนะครับ แต่เราต้องแยกแยะให้ถูกครับเพราะหลักคำสอนต่างๆสำคัญ และชัดเจนไม่เท่ากัน ดอกเตอร์เควิน แวนฮูเซอร์ชี้ให้เราเห็นความแตกต่างระหว่างคำสอนหลัก กับคำสอนรองนะครับ คำสอนหลัก คือคำสอนที่เมื่อผิดแล้วเนี่ย มันจะกระทบกับเรื่องราวหลักของพระคัมภีร์ครับ ว่าด้วยข่าวประเสริฐขององค์พระเยซูคริสต์ ยกตัวอย่างนะครับว่าคำสอนเกี่ยวกับสภาพแฝดของพระเยซูว่าพระเยซูเป็นทั้งพระเจ้าแท้และเป็นทั้งมนุษย์แท้เนี่ย ถ้าเราทำตรงนั้นผิด ข่าวประเสริฐจะผิดครับหรือว่าคำสอนที่เกี่ยวข้องกับความเป็นตรีเอกภาพของพระเจ้า เราถูกสอนมาตลอดใช่ไหมครับพระคัมภีร์สอนอย่างชัดเจนว่าพระเจ้าคือองค์ตรีเอกภาพ ที่มีพระบิดาเป็นพระบุตรและเป็นพระวิญญาณบริสุทธิ์ ทั้งสามมีความเท่าเทียมกันแต่เป็นพระเจ้าเดียวกัน หรือคำสอนที่เกี่ยวข้องกับความรอดโดยพระคุณของพระเจ้าเท่านั้น พี่น้องครับความสอนเหล่านี้เป็นคำสอนหลักครับ ที่ถ้าผิดเพี้ยนไปมันจะกระทบกับ ความหมายของข่าวประเสริฐ จากพระคัมภีร์คริสตจักรต้องปกป้องครับคำสอนหลักเหล่านี้ เพราะคำสอนหลักเหล่านี้ถ้าผิดเพี้ยน เรื่องราวของข่าวประเสริฐของพระเยซูคริสต์ ก็จะเปลี่ยนไปด้วย แต่บ่อยครั้งครับพี่น้อง ปัญหาของเรา ที่ ยึดมั่นในความถูกต้องก็คือเรามักจะมองทุกคำสอนเป็นคำสอนหลักครับ ถ้าคำสอนใดที่ต่างจากความเชื่อของเรา คำสอนนั้นจะต้องเป็นคำสอนที่ผิดและเท็จทันที พี่น้องครับในที่สุดแล้วทุกคนสอนผิดหมดความเชื่อของฉันถูกคนเดียว นี่คือความคิดครับ ของตำรวจศาสนศาสตร์ พี่น้องครับถ้าคุณเป็นอย่างผมที่มีแนวโน้มที่จะเป็นตำรวจศาสนศาสตร์เนาะ ทำอย่างทำอย่างที่พระเยซูสั่งให้คริสตจักรเอเฟซัสทำดีไหมครับ ให้กลับใจใหม่ และกลับมาสู่ความรักดั้งเดิม ที่เราสามารถพบได้ในข่าวประเสริฐของพระเยซู กลับมาเตือนใจตัวเองอีกครั้งครับว่า เราเป็นคนบาป ที่ไม่สามารถช่วยตัวเองให้รอดได้ และยังจำเป็นต้องพึ่งพระคุณของพระเยซูคริสต์เจ้าทุกวัน กลับมาร้องไห้อีกครั้งครับ เมื่อเราสัมผัสถึงความรักที่มั่นคงของพระเจ้าอย่างตอนที่เรายังไม่เอาพระเยซูเลย กลับมาตระหนักอีกครั้งครับ ว่าพระเจ้าได้แสดงความเมตตา ต่อผู้ที่เคยเชื่อคำสอนหลักที่ผิดอย่างเรา เราก็ควรจะแสดงความเมตตา ต่อผู้ที่เชื่อต่างจากเราในคำสอนรอง ถ้าเรามีแนวโน้มที่จะเป็นตำรวจศาสนศาสตร์อย่างผมนะครับ ให้เรากลับมายึดมั่นในข่าวประเสริฐของพระเยซูคริสต์ ด้วยกันให้เราร่วมใจกันอธิษฐานครับ ข้าแต่พระเจ้าขอพระองค์ทรงเมตตา ข้าพระองค์ด้วยพระเจ้าค่ะ ที่แยกแยะบ่อยครั้งไม่ถูกด้วยความเคร่งศาสนาของเราเองทำให้เราชอบที่จะตัดสินคนอื่นพระเจ้าค่ะข้าแต่พระเจ้าขอพระองค์ทรงช่วยเราทั้งหลายที่เป็นแบบนี้ให้กลับมาสู่ความรักดั้งเดิมให้เราเห็นถึงพระคุณความรักที่พระองค์ทรงมีต่อคน ที่เคร่งศาสนาอย่างเรา ขอบพระคุณพระองค์ ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน พี่น้องครับ cgn Thai เป็นสื่อที่เป็นประโยชน์มากๆเลยนะครับผมอยากจะเชิญชวนให้พี่น้องกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามทั้ง YouTube Facebook ของ cgn Thai และสามารถแสดงความคิดเห็นข้างล่างได้เลยนะครับและที่สำคัญครับอยากจะให้พี่น้องอธิษฐานเผื่อและถ้าเป็นภาระใจของพี่น้องนะครับถวายทรัพย์เพื่อจะช่วย cgn Thai ให้สามารถที่จะมีสื่อดีๆออกมาเพื่อถวายเกียรติพระเจ้าต่อไปขอพระเจ้าอวยพรครับ
ทุกคนก็สามารถร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการผลิตรายการเพื่อเสริมสร้างและประกาศเรื่องของพระเจ้าออกไปด้วยการอธิษฐานเพื่อพวกเราอาสาตัวในการรับใช้และถวายทรัพย์สนับสนุนพันธกิจ cgn Thai ขอบคุณครับ